เสานะคะ จะใช้ปูน เป็นเหมือนเสาเว้นเสานะคะ
เขาไม่ได้ใช้ปูนกบเหรอคะ
เสานี้ก็แค่เอาดินกบ
เขาไม่ได้ใช้
ก็เล็งแล้วเล็งอีกนะคะ
ฝนลมแรงๆมันจะล้มมาไหม
สำหรับคนขับรถเครนนะคะ เสานะคะ จะใช้ปูน เป็นเหมือนเสาเว้นเสานะคะ
เขาไม่ได้ใช้ปูนกบเหรอคะ
เสานี้ก็แค่เอาดินกบเสานะคะ
เขาไม่ได้ใช้
จะใช้ปูน เป็นเหมือนเสาเว้นเสานะคะ
เขาไม่ได้ใช้ปูนกบเหรอคะ
เสานี้ก็แค่เอาดินกบวานนะคะ
เขาไม่ได้ใช้
เป็นงานเอาเสาลงหลุมค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เจาะหลุมนะคะ วันนี้ก็ตั้งเสานะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อ งานของพี่รถเครนก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้ง ก็ต้องดูดีๆว่า เสา ตรงหรือเปล่านะคะ งานยกเสา ต่างๆนะคะ ก็เป็นงานของ เช่นกันนะคะ ในการช่วยดู นะคะ ก็ต้องดูดีๆว่า เสา ตรงหรือเปล่านะคะ บ๊ายบายค่ะ เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อลินดาก็ถามเขานะคะ ว่าหลุมนี้ไม่ใช้เช่นกันนะคะ ในการช่วยดู นะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอ คนที่ยืนดูอยู่ข้างล่างก็ต้องคอยบอกคนที่อยู่บนรถนะคะว่า นะคะ งานยกเสา ต่างๆนะคะ ก็เป็นงานของ ให้เพื่อนๆ ทำคลิปออกมาก็ขอให้ปังๆนะคะ เสาตรงหรือเปล่านะคะ งานเจาะ พื้นนะคะ เพื่อ ให้เสาลงไปในหลุมได้นะคะ แล้วก็งานยกของหน้าที่รถเครนทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมีทีมผู้ช่วยที่เป็นมืออาชีพ ก็โอเคแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะ งานยกเสา ต่างๆนะคะ ก็เป็นงานของ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะวานนะคะเป็นงานเอาเสาลงหลุมค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เจาะหลุมนะคะ วันนี้ก็ตั้งเสานะคะ คนที่ยืนดูอยู่ข้างล่างก็ต้องคอยบอกคนที่อยู่บนรถนะคะว่า งานเจาะ พื้นนะคะ เพื่อ ให้เสาลงไปในหลุมได้นะคะ แล้วก็งานยกของหนักเฉยนะคะ
ปูนเหรอคะ
แต่เขาขุด หลุม เจาะดินลงไปลึกมากๆเลยนะคะ
ต้นนี้ไม่เท
เพื่อนๆ
อ๋อ
คนที่ยืนดูอยู่ข้างล่างก็ต้องคอยบอกคนที่อยู่บนรถนะคะว่า เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อลินดาก็ถามเขานะคะว่าหลุมนี้ไม่ใช้ ปูนในการกบเหรอคะ เขาบอกว่า ไม่ได้กบทุก คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะ งานของพี่รถเครนก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้ง ก็เล็งแล้วเล็งอีกนะคะ
ฝนลมแรงๆมันจะล้มมาไหม
สำหรับคนขับรถเครนนะคะ งานของพี่รถเครนก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งปูนในการกบเหรอคะ เขาบอกว่า ไม่ได้กบทุก ก็ต้องดูดีๆว่า เสา ตรงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูดีๆว่า เสา ตรงหรือเปล่านะคะ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อ ก็ต้องดูดีๆว่า เสา ตรงหรือเปล่านะคะ ก็เล็งแล้วเล็งอีกนะคะ
ฝนลมแรงๆมันจะล้มมาไหม
สำหรับคนขับรถเครนนะคะ เช่นกันนะคะในการช่วยดู นะคะ เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อรินดาก็ถามเขานะคะว่าหลุมนี้ไม่ใช้ เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อรินดาก็ถามเขานะคะว่าหลุมนี้ไม่ใช้เสานะคะ จะใช้ปูน เป็นเหมือนเสาเว้นเสานะคะ
เขาไม่ได้ใช้ปูนกบเหรอคะ
เสานี้ก็แค่เอาดินกบที่รถเครนทั้งนั้นเลยนะคะ
เขาไม่ได้ใช้
ก็จะมีทีมผู้ช่วยที่เป็นมืออาชีพ เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อลินดาก็ถามเขานะคะว่าหลุมนี้ไม่ใช้ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะ เสาได้ที่ตรงแล้วนะคะ ก็กบค่ะ กบหลุม อลินดาก็ถามเขานะคะว่าหลุมนี้ไม่ใช้ที่รถเครนทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมีทีมผู้ช่วยที่เป็นมืออาชีพ คนขับก็มายืนเล็งด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะ งานของพี่รถเครนก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งบ๊ายบายค่ะ ปูนในการกบเหรอคะ เขาบอกว่า ไม่ได้กบทุก ก็โอเคแล้วนะคะ